สุขสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เรากลับมาอยู่วัดบ้านสีสว่างแล้วเนาะ อืมนี่เลย
สบายดี
เอาทางหน้าวัดก่อน มี เอฟ ซี เฮาคนหนึ่งเนาะเพิ่นบอกว่าถ้ามีเวลาหรือว่าว่างก็ไปรีวิววัดบ้านสีสว่างให้ในเด้อเพิ่นว่าเฮาก็จัดตามคำขอเนาะพี่น้อง เอาเอามุมได้ก่อนป้าเมา
มุมได้กับแล้วแต่สาวแพงลูก
นี่เนาะ เอามุมอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้คือบ่อนยาพออยู่เนาะอันนี้ ถ้าแม่นเอิ้นอยู่อันทางอันบ้านก็สิเอิ้นว่าเฮือนนะแต่เอิ้นอยู่วัดจะสิเอิ้นว่าหยังเพราะว่าฮ้อแจกบ่หรืออิหยัง กุฏิบ่ อันนี้เป็นกุฏิพี่น้อง
กูตีนั่นนี่วิวไปในห้องนอกแน่ทั้งหน้าทั้งหลังน่ะ
ป้าเมาพนนะกุฏิ แล้วแพงแบบไปว่าว่าฮ้อแจกว่าไปแล้ว อันนี้กุฏิกำลังใหญ่เติมเนาะพี่น้องเนาะใหญ่เลย อืมป้าเมา อันที่สร้างใหม่นี่เอิ้นหยังป้าเมา
เขาสิเฮ็ดอันหอแจกใหม่นะคะ
ฮ้อแจกใหม่บ่
เขาสิสร้างหอแจกหลังใหม่ อยู่เพิ่นเบิ่งแน่ผู้ย่างไปอ้อมอ้อมข้างวัดพุ่น แล้วก็มาใส่หอแจกเก่า
อันนี้เป็นทิศตะเวนออกเลยพี่น้อง ทิศตะเวนออกข้างนี้ นี่นี่ข้างนี้เป็นทิศตะเวนออก ทิศตะเวนออกนี่เฮาก็สิติดกับ ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อบะเดินวัดบ้านสีสว่างเนาะ ทุ่งนาก็จะเป็นทุ่งนาแบบสวยงามไปเลยเนาะ เบิ่งไปทางหน้าก็สิเป็น บ้านนาโมงของสาวแพงเองเนาะผู้ข้างผู้ เสียหลังคาแพร่อยู่เนาะ ทิศตะเวนออกติดกับ ทางบ้านนาโมงเฮา ทุ่งนากับกว้างใหญ่อันไพศาลเลยพี่น้องผู้ ธรรมศาสตร์งามเลยเนาะ ทุ่งนาก็สิมีแต่งัวควายเต็มสวงนี่ มุมนี่ก็สิเป็นบ้านสีสว่างนี่แหละเนาะมันสิยาวขึ้นไปเรื่อยๆยาวขึ้นไป แล้วก็ไป ขามน้อยเดียวก็เป็นทงหน้าขามกับบ้านนามงน้อยเดียว อย่างหลัดไปหากันก็ได้พี่น้อง สาวแพงก็บ่เคยมา เลาะกลางเว้นจ้าเถื่อพี่น้องเป็นการเป็นงานเป็นกลางบุญเป็นบุญจังมาเนาะ มาก็มากลางคืนบ่ค่อยเห็นดอกแถวนี้ อันนี้เป็น ทิศใต้เนาะพี่น้อง ข้างนี้ อันนี้เป็นหอแจกศาลาของธรรมว่าซั่นพี่น้องเป็นที่จับตาของหลายคนเนาะเพราะว่าล่อรุ่น ว่ามันสิออกมางามสำใดเนาะแล้วมันสิแล้วปีใดหั้นนะ นี่ประชา ประชาชนบ้านที่สว่างเนาะเพิ่นก็เฮ็ด บ่ได้ธรรมดาหลังบักใหญ่ เป็นทิศใต้ของเองเนาะอันนี้ก็เป็นหอแจกเก่าพี่น้อง นี่หอแจกเก่า เดินวัดบ้านสีสว่างเฮาก็ใหญ่เติบ มีน้องมีหยังเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิโง่ขึ้นไปหาปลาเมาก่อนพี่น้อง ศาลานี่ก็สามสิบกว่าต้นพ่อพี่น้อง สามสิบสองต้น
ป่า ขวมป่าไปนี่ก็สิเป็นทุ่งนาเป็นหวยไปสิ มันนี่ก็พูดทิศตะเวนตกอีก โอ้ ถ่ายไปทิศตะเวนตกก็ติดกับหมู่บ้าน
ไปติย่างไปเจ้ากะ
ไปย่างปะว่า
ผู้ไปเบิ่งพระใหญ่พระบักใหญ่
ว่าแล้วว่าผู้เว้าไปไปน้ำกันนี่
เฮา
ฮาก็บอกเพิ่นว่าทิศตะเวนออกก็ติดกับทุ่งนาแล้วก็กับบ้านนาโมงเฮา
อธิบายให้เป็น
ทิศใต้มันก็สิมีแต่ป่าแหล้วเนาะ อะไร ทิศใต้มีแต่ป่าพี่น้อง ลงไปก็สิเป็นห้วย นี่ทิศนี่ มีแต่ป่า ถ้าหันมาทิศตะเวนตกนี่ก็สิเป็นหมู่บ้านเขาเนาะ
ทิศตะเวนตก ทิศตะเวนตก
นี่แหละนี่ทิศตะเวนตก
ทิศตะเวนตกเฉียงใต้นี่ยังติดกับอันท้องนาได้นี่
แมน
ท้องนากับป่า
ทิศตะเวนตกนี่บ้าน
ทิศตะเวนตกทิศตะเวนตกเฉียงเหนือนี่จะเป็นหมู่บ้าน บ้านที่สว่างนี่
ทิศตะเวนออกทิศตะบ้าน ทิศตะเวนออก
ทิศตะเวนออกเฉียงเฉียงเหนือก็ติดกับหมู่บ้านแต่เฉียงใต้ติดกับทุ่งนา วัดบ่ได้ใหญ่เท่าบ้านน้องมงดอกวัดวัดน้อย
เดินวัดเข้าบ่ได้ใหญ่เท่าบ้านเฮาบ่เอ้ย เฮาว่าซ้ำกันได้
เดี๋ยว
หั่นน่ะนะ
พี่ซ้ำอีกแน่เนาะ
พุ่นน่ะเยินไปเถอะผู้ผู้ ทางศาลาก็บักใหญ่นะ เฮาว่าซ้ำกันลางเทื่อก็ใหญ่กว่าบ้านเฮาอีก ตอนนี้กำลัง สังเกตว่าพี่น้องว่าบัดบ้านนาโมงกับบ้านที่สว่างอันใดใหญ่ กำลังเว้ากันกับป้าเมา
มีน้องอีกได้วัดบ้าน
ไม่ใช่สังเกตเนี่ย
อืม
ถ้าว่ามันสิบ่กว้างจังหวัดบ้านเฮา
บ่กว้างแต่วัดน้ำมอง
แม่นติ
อืม โอ้ มีน้องอีกเด้อ
อืม เพิ่นก็ดูเนาะปลูกห้อมมักพริกเนาะอยู่วัดนี่ ปะอ้อมเลย รีวิววัดกับ เบิดเลยพี่น้อง สุดเดินเลย เฮาก็สิขึ้นไปหมู่บ้านต่อเนาะ
คือสร้างเป็นมาคือเป็นแบบว่าเฮาได้มัน มันเดิน สามเดือนครับ
ขึ้นไปหมู่บ้านต่อบ้านนี้
ไป
น้องเขาจะใหญ่กว่าบ้านน้องบ้านเฮา
กันสั่นเหียบห้อยแล้วนาง
อืมจะสตาร์ทรถ
อันนี้ซีรีวิวให้บ้านที่สว่างใต้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มี เอฟ ซี คนหนึ่งขอมาจัดให้เลยบ่ขัดใจนะคะ เสียงป้าเมากับสีต่างๆเนี่ยเด้อป้าเมาบ่สำบาย
เสียงแปลกแล้ว
เสียงแปลกแล้วพี่น้องเลย
มางานเฮือนบุญเฮือนดีหลายเสียงแปลก
ไปไปงานอันเฮือนดีอัน ไปงานศพอันเอื้อยร้องว่านี่กลับมาป้าเมา ป้าเมาบ่สำบายเลย
ได้ขางก็ได้
เอ๊ะเส้นนอกไป อันนี้เป็น ขอบธงหน้าเบื้องอันทิศเหนือเนาะ เบิ่งสิเอามาให้เบิ่งทางทิศ ทิศในบ้าน มีเสียง
ป้าเมาที่ว่าเห็นหยังว่าทดทะเล
อันนี้
ขอบบ้านอันนี้นะ
ขอบบ้านได้นี่ ขอบบ้านเบื้องนอกทิศเหนือ ป้าว่ามาน้ำหลังเนาะขี่มอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ขึ้นมาแต่วัดแล้วก็สิรีวิวบ้านให้เบิ่ง สาวแพงว่าจัดให้เลยสาวแพงว่า ป้าเมาก็สิบ่เว้าหลายปานใดเนาะให้เบิ่งให้เบิ่งวิวบ้าน บ้านสีสว่างใต้เด้อ นี่
ห้าสิเขากลางมันได้ป่ะ
ขอบคือเก่านี่ขอบ
ขอบขอบ
ขอบเบื้องตะเวนตกบัดนี้ ขอบเบื้องตะเวนตก สิเข้ามาของเส้นกลางบ้านแต่ว่าสิจับกล้องอันให้อยู่ในทิศตะเวนตกเนาะ
อ่าคนเฮหลายแท้นะ มาหอดเทือนป่าเอว
อันนี้มาฮอดเฮือนป่าเฮาแล้ว ตัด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 โอ้ยโอ้ย
ใช่ปะว่าเด้
โอ้ย เพราะว่ามันน้ำลัง อันนี้ทิศตะเวน ทิศตะเวนตก
อ้าวปะว่าติดรถบ่ได้อีกนะ
อีกไปสามหลังเฮือนก็สิสุดบ้านแล้วป้าเมาบ่ย่างไปดอกเด้อ เอาแต่ซ้ำนี่แหละ
อุ้มไปใหม่
บ้านของเพิ่น ก็สิมีเส้นทาง เส้นทางเป็นตากะโล เส้นนี้ ตรงแยกอันนี้เป็นแยกกลางบ้าน เบิ่ง เบิ่งป้าเมาสิเอาให้เบิ่งเนาะ มันเป็นสี่แยกเด้ออันกลางบ้าน กลางบ้าน มีห้องการอยู่กลางบ้าน อันนี้เป็นเส้นทางอันขึ้นเมื่อทางตะเวนออกเขาไปวัด บ้านสีสว่าง ทางเส้นนี่ก็สิเป็นแยกออกมาจากกลางบ้านและสิเป็น ย่างลงห้วย ทิศใต้เนาะ ทิศใต้ ทิศใต้นี่เป็นทางตันสุดบ้านเด้อพี่น้อง เป็นทางตันเนาะเส้นทางตัวนี้ แปลว่าสุดบ้านของบ้านสีสว่างออกไปนี่ก็สิเป็นทุ่งนาอีกแล้ว ทุ่งนาแล้วก็สิเป็นห้วยโมงต่อจากห้วยอันเดียวกับบ้านน้ำโมงนั่นละ นี่ก็สิเป็น ทิศตะเวนออกเฉียงเหนือ บ้านก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ้านนอกของหน้าเนาะมีเฮือนมีแต่ป่ากล้วยอีหยัง นี่ เดี๋ยวก็สิไป ให้เบิ่งเส้นทางโตทางไป บ้านดงอีก ในจุดนี้พี่น้องสิเป็นเส้นทาง สิเป็นเส้นทางแบ่งกัน ตัวนี้ ที่ที่ที่ตากล้องจับให้เห็นนะ ทางไปบ้านดงแต่เป็นทางลัดเนาะพี่น้องทางรถมีทงไห่ทงหน้ามีห้อง ไปบ้านดงเฮือนหิน บาทนี้ นี่เส้นทางตัวนี้นี่ ออกไปใส่นครไผ่ลัดไปใส่ ศรีวิไลก็สิออกไปเส้นทางหลวงของ ไปเฮือนหินก็ได้ไปปักซองก็ได้เส้นทางตัวนี้ นี่
แบบนั้นแหละ
บานนี้ก็สิเส้นทางเส้นนี้เนาะแยกกันหมอง หมองทางสามแยกสี่แยกที่ป้าเมาว่านะ ก็สิไปสู่วัดอีกเหมือนเดิม
ไปหาวัด
แม่นโมไปหาวัดอันนี้เป็นขอบ ขอบเบื้องอัน เบื้องเบื้องทางทิศทิศใต้เนาะ เออเสียมาบอกเบื้องในบ้านก่อนนะ อันนี้ ข้างทางในบ้านเด้อทางกลางบ้านอันนี้ทางกลางบ้าน ประมาณนี้ หมู่บ้านเพิ่นก็สิมีเส้นทางเป็นตากะโลพี่น้อง ทางตากะโลเที่ยวเที่ยวสะดวกสบายแต่ว่าเป็น สะดวกสบายสำบ้านนอกกันเลยเนาะก็ลุ่งลั่งคือเก่าต่างแต่มันมีทางเที่ยวนะ นี่
มาฮอดวัด
นี่เฮาก็สิมาฮอดวัดแล้วจุด จุดพบกันมาทางวัดพี่
ยังบ่สุด
แม่นนี่วัดนี้วัดนี่สุดเลยเด้อพี่น้องติดกับทงนาแต่ว่าบ้านยังบ่สุดพี่น้องบ้านสิยาวอ่ะเอาขวมหัวสาว แพงเลยกล่อง
ขวบไปขวบมา
แม่นนี่ บ้านนี่สิยาวขึ้นไปเด้อพี่น้อง สิยาวขึ้นไปพุ่นแหละติดกับ
มีภาษา
ติดกับโรงเรียนประถมบ้านนี่ โรงเรียนประถมน่ะสิอยู่ ทิศตะเวนออก อยู่เหนือบ้านเนาะ นี่ บ้านนี่แหละก็สิสุดบ้าน สิเป็นโรงเรียนเด้อพี่น้องที่เห็นกำแพงต่ำๆโรงเรียนประถมบ้านสีสว่างใต้ ต่อจากโรงเรียนก็สิเป็นสุขศาลาประจำหมู่บ้านเด้อ นี่ห้องการสุขศาลา นี่สุขศาลาหมู่บ้านของบ้านสีสว่างบ้านน้ำมงน้ำกันเนาะร่วมกัน
รวมกันเลย
ร่วมกันทั้งสีสว่างทั้งน้ำมงนี่สุขศาลา
แม่เบิดทั้งกระบอก
แอนเขตอ้อมแอมบ้านแถวใกล้นี่ละ
เมืองเฮาอ่ะท่าน
นี่
กลุ่มบ้านพี่เท่านั้น
กลุ่มบ้าน อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของแพทย์ประจำอยู่นี่ เบิดเนาะพี่น้องบ้านสีสว่าง
บ้านที่สว่างเฮากับเบิดเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องจบไปทีเรียบร้อย เบิ่งทางวัดเบิ่งทางหมู่บ้านเนาะ
มาจบอยู่ที่สุขศาลา
มา มาฮอนี่ก็สิปิดคลิปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสบายดี
สบายดี
รอชมป้าเมากับป้าว่าสาวแพงต่อไปพี่น้อง
สบายดีเด้อขอขอบมกขอบใจละลายนำทุกท่าน
โอ้นางงามต้องเคยอยากเมื่อ
โอน อ้าว